ขึ้นมาดูวิว ชั้นสิบสองค่ะ วัดหงษ์ทอง ฮะ วิวสวยมากเลย อะไรเห็นกำแพงเพชรด้วยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เห็นไกลขนาดนั้นเลย วิวสวยมาก เราอยู่ชั้นสิบสอง มาดูวิวกัน
โอ้เราจะได้เป็นที่ระลึกเรา
เดี๋ยวนะมองลงไปจะเห็น โบสถ์ด้วยนะคะ นี่ วัดหงษ์ทอง จังหวัดฉะเชิงเทรา น้องพีซ เราขึ้นลิฟต์มาชั้นสิบสองนี่นะ วิวทะเล